English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X โอ้โหโทษนะคะ ง่วงขนาดนี้ไปนอนดีกว่าค่ะ วันนี้นุ่นมี verb to ไปนอนมาฝาก 2 แบบค่ะ ก็คือแบบทั่วไปกับแบบฝรั่งฝรั่งไปนอน go to bed go to bed ก็แปลตรงๆเลยนะคะ ใช้ประจำคำนี้ I will go to bed ไปนอนก่อนนะคะ แต่ฝรั่งเขามีคำนี้ค่ะ hit the sack hit the sack เป็นสำนวนแปลว่าไปนอนเหมือนกัน เช่น I will hit the sack good night ไปนอนก่อนนะคะ good night หรือลองเปลี่ยนเป็นคำนี้ก็ได้ค่ะ take a snooze take a snooze snooze ก็คือ ค่ะ นั่นแหละค่ะ So I will take a snooze now. See you in the morning. ไปนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ภาษาอังกฤษใหม่ๆ ก็ต้องฝึก แต่ถ้าง่วงเนี่ยก็ต้องไปนอนนะคะ และอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกด้วยค่ะ ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ